รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ร่วมกับบริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัดเต็มใจเสนอยกขยี้ตีสี่สี่สิบ ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับลูกน้ำพาเมล่าบอเดนในรายการยกโขยงยกขยี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะน้ำยกโขยงมาที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่เคารพนะคะของชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ และหลายๆคนนะคะก็มีความเชื่อว่าถ้าหากว่ามีโอกาสได้มากราบไหว้สักการะบูชาเจ้าพ่อนะคะ ก็จะนำมาซึ่งโชคลาภความร่ำรวย ความสุขแล้วก็ความสำเร็จด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปสู่ช่วงอร่อยติดดาว เราเข้าไปกราบเจ้าพ่อเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้านในดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ
อีกตัวไฮไลท์คือจะเรียกว่าขนมหวานก็ได้คือจริงๆมันคือเผือกกวนครับ อันนี้คือของไฮไลท์ที่แบบของทอดที่ขายดีสุดในร้าน
โอ้จริงหรือเปล่า
คือมันอันนี้เราใช้คือตัวเผือกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกวนกวนกวนใช้เวลาทำหลายชั่วโมงมาก
ค่ะ
กวนเสร็จรอเซตตัว
อืม
แล้วก็โรยด้วยแอลมอนด์สไลด์ซึ่งอันนี้เป็นของทอดอันดับหนึ่งที่แบบใครมาก็ต้องกินแล้วก็แบบชอบแล้วซื้อกลับบ้านเยอะมาก
อืม จัดปลาเลยอ๋อนี่นี่
ซื้อปลาค่ะ นี่คือปลาม้าค่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
อันนี้คือว่า ใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ
ว้าว
ตัวสี่ห้าโลก็มีค่ะ
โอ้โห
อันนี้ขนาดยังเล็กนะคะ ถ้าจริงๆมีเจ็ดแปดโลใหญ่กว่านี้เยอะ
อืม อืม
อันนี้คือปลาเนื้ออ่อน
อืม เราเราก็
จะเป็น
เลือกเอาได้เลยใช่ไหมคะที่นี่สดแน่นอน
ค่ะ เลือกเอาได้เลยค่ะ สดแน่นอนค่ะ
อืม เรียบร้อยแล้วค่ะกับหนึ่งหนึ่งฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนค่ะอืมหน้าตาดีมากเลย
ค่ะ
นิสัยก็ต้องดีมากๆด้วยแน่ๆ
<laughs>
ชิมได้ไหมคะ
ชิมได้ค่ะ
เอาอี
อร่อยชัวร์
เครื่องแกงอย่างเดียวนี่ก็ฟินมากแล้วค่ะ
อร่อยหรือไม่อร่อย ขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดค่ะพี่จิลา
ค่ะ
อร่อยมากๆ ช่วงอร่อยติดดาววันนี้นะคะน้ำก็ยังอยู่กับคุณนัทเจ้าของร้านโกปีหลังโรงไม้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คราวที่แล้วเราอื้อหือกินของคาวกันไปกระหน่ำเลยนะคะ
ครับ
ยังอร่อยอยู่เลย
ครับ
วันนี้เป็นของหวานค่ะใช่ไหมคะ
ใช่
มีอะไรบ้างคะวันนี้
อันนี้ผมแนะนำก่อน
ค่ะ
อ่าของหวานของเราเนี่ยขนมปังนี่คือขนมปังปิ้งชื่อมันเหมือนปกติทั่วไปคือขนมปังปิ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไฮไลท์ของมันคือตัวขนมปังอันแรกเลยอันเนี้ยเป็นเราขนมปังที่เราออกแบบมาเพื่อให้ไม่ว่าจะเป็นคนทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
คือกรอบนอกนุ่มในคนแก่กินได้เด็กกินได้ซึ่งมันกรอบจะกลายเป็น texture ที่กรอบนอกนุ่มใน
อืม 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 อา
ตัวสังขยาเนี่ยเราก็ปรับมาให้มีความหวานแบบหวานนัวๆที่แบบหวานกำลังดีไม่ได้แสบคอ
ค่ะ ไม่ได้หวานโดดขึ้นมาแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
ซึ่งคนสูงวัยก็ก็ก็ทานได้เป็นอย่างดีไม่เป็นเบาหวาน
ใช่ ถูกต้องอยากให้เขากินได้ครับ <chuckles>
อืม ค่ะแล้วอันนู้น
แล้วก็นี่อันนี้คือเหมือนกันแต่เป็นสังขยาชาไทยสังขยาใบเตย
ค่ะ อ๋อสังขยาใบเตยค่ะ
นะครับ อีกตัวไฮไลท์คือจะเรียกว่าขนมหวานก็ได้คือจริงๆมันคือเผือกกวนครับ
อุ๊ย
อันนี้คือของไฮไลท์ที่แบบของทอดที่ขายดีสุดในร้าน
โอ้จริงหรือเปล่า
คือมันอันนี้เราใช้คือตัวเผือกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกวนกวนกวนใช้เวลาทำหลายชั่วโมงมาก
ค่ะ
กวนเสร็จรอเซตตัว
อืม
แล้วก็โรยด้วยแอลมอนด์สไลด์ ซึ่งซึ่งปกติแล้วถ้าเผือกทอดเนี่ยมันจะมีแป้งมีอะไรเยอะใช่ไหมครับจะกรอบๆหน่อย
ใช่ๆๆๆอืม
ของเราจะเป็นเหมือน texture กินเผือกจริงๆ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นของทอดอันดับหนึ่งที่แบบใครมาก็ต้องกินแล้วก็แบบชอบแล้วซื้อกลับบ้านเยอะมากคือเป็นเป็นหนึ่งเมนูที่แบบเราทำมาแล้วโอ้โหเสียงตอบรับดีมาตลอด
เป็น signature ของทางร้านด้วยใช่ไหมอื
ถูกต้องครับเผือกทอดบางเจ้าแบบโทรมาน้องมีอันนี้ไหมเอาแบบสิบที่
ม จะเอาจะเอาเผือกทอด
ใช่ <chuckles> จริงๆก็มีครับมี
จะเอาเผือกทอดอย่างเดียวเลย ต้องแย่งกันหน่อยแล้วนะคะ <chuckles> โอ้โฮอยากชิมแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็แบบลองชาจีนอยากให้ลองเพราะว่าเป็นสูตรของเราเองเหมือนกัน
อ้าวจริงเหรอ
จริงๆอันนี้คือเราเรา blend ตัวชาเองมีดอกไม้มีหลายๆอย่างอยู่ในนั้น
มีอะไรบ้างคะ
คือโอ้มีเก๊กฮวยมีดอกไม้แบบที่หอมทางภาคเหนือ
อืม อื
คือหลายๆดอกเลยครับที่แบบกินแล้วมันจะแบบมันจะไม่เหมือนชาจีนทั่วไป
มค่ะ ต้องชิมต้องชิมต้องชิมค่ะคุณผู้ชมคะ
นะครับใช่อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่แบบเราเสิร์ฟพร้อมกับทุกจานแล้วก็ให้กินแบบ
เพราะว่าเวลากินของหวานแล้วพอได้ชาไปเนี่ยมันเหมือนกับช่วยผ่อนคลายนะคะแล้วก็ตัดความเลี่ยนออกไปได้ซึ่งความจริงก็ไม่เลี่ยนหรอกของแบบของหวานที่นี่รับรองว่าอร่อยแน่ๆเดี๋ยวขอชิมชาก่อนนะคะโอ้ชื่นใจอืมหอม
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับอ๋อ
นี่เธอจะอร่อยทุกอย่างแบบนี้ฉันก็แย่อะสิ <laughs> อุ๊ยหอมจริงๆค่ะคุณผู้ชมนี่หอมชื่นใจมากๆเลยนะคะเหมาะมากๆที่จะกินหลังมื้ออาหารค่ะเอาล่ะเดี๋ยวพี่น้ำขออนุญาตชิม
ครับ ใช่ ได้
อันนี้ก่อนได้ไหมคะได้เลย
ลองทานดูนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่นะครับลองทานดูเป็นสังขยาชาไทยนะครับ
อาสังขยาชาไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะกรอบนอกนุ่มในขนมปังขนมปังสูตรของทางร้านนะคะอืมขออนุญาตนะคะ
ครับ
อืม โอ้อืมอร่อยจริงอ่ะมันชื่นใจมากนะมันหอม
ครับ
หอมไอ้ตัวเนี้ยแล้วขนมปังก็นุ่มมากจริงๆค่ะ
ครับใช่
อืม ฟันโยกฟันคลอนฟันปลอมไม่ต้องห่วงเลยนะคะหรือหนูๆที่ฟันเพิ่งขึ้นก็รับประทานได้นะลูกเนี่ยนุ่มนวลมากๆเลยหอมอร่อยจริงๆค่ะอุ้ย
ครับ
เธออร่อยจริงๆเดี๋ยวต้องกินชาตามด้วยนะคะอืม
ครับ ใช่
ขายวันละกี่ชิ้นนะคะ
โอ้โฮ เป็นร้อย ๆ ชคือเป็นร้อย
ตอนนี้ใช่ไหม
ๆ ครับ เป็นแบบ โอ้โฮ น่าจะ ร้อย เกือบ สองร้อย อะครับ
อืม พี่น้ำเชื่อว่าสามารถรับประทานต่อได้เลยเพราะว่าไม่ได้หวานมากขนาดนั้นแต่ในขณะเดียวกันก็มีความหอมหวานของความเป็นของหวานอยู่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอลองอันนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ชาไทยไปแล้วอันนี้เออเขาเรียกว่าใบเตยสังขยาใบเตยค่ะอืม
ใบเตยสังขยาใบเตยนะ
ไม่ต้องเลือกหรอกเหมือนกันทุกชิ้นเราเชื่อได้อร่อยเหมือนกันทุกชิ้นแน่นอน
ครับ
อืมโอ้ยตายแล้ว หอมมาก หอมมากเลยหอมจริงๆขนมปังก็นิ่มมากจริงๆอะนะอืม
ครับ
อืม อร่อยมากค่ะ หวานนัวนะคะไม่ได้หวานโดดไม่หวานโดดตัดขาไม่ค่ะที่นี่ก็จะหวานนัวแล้วหอมใบเตยหอมสังขยามากที่สำคัญขนมปังนุ่มมากค่ะแล้วก็ต้องตบด้วยชาแบบนี้นะคะอืม
ครับผม
อืม Signature
เชิญครับ <laughs> ได้ครับ เชิญเผือกทอด
นี่ค่ะเมนู signature ที่ขายดิบขายดีเป็นอันดับหนึ่งของทางร้านเลยนะคะนั่นก็คือเผือกทอดค่ะอยากจะบอกเหลือเกินว่าเมนูเผือกทอดเนี่ยเป็นหนึ่งเมนูที่พี่น้ำชอบมากเวลาไปร้านอาหารจีนร้านอาหาร
ครับ ลองดู
ที่มีอะนะคะ
แล้วบางคนไม่ถนัดเขาจะใช้มือเลยนะ ใช้มือแล้วก็กินเลย
ใช้มือเลยใช่ไหม
ไม่แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ลูกค้า
อืมขอบคุณมากค่ะที่กินแปะก๊วยนะ
ครับ ครับ
ฉันเกลียดเธอมากเลยอะ เธอทำอร่อยอย่างนี้ได้ยังไง
ครับ
หอมเผือกมากค่ะอืม อัลมอนด์สไลด์ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยกรอบมากแล้วก็นวลมากด้วยนะคะ
ครับ
อืม แต่หัวรสชาติไม่โดดเลยนะนวลไปกับเผือกได้เลยอ่ะ
ครับ เพราะเรากวนแบบเรากวนเป็นชั่วโมงครับ
อืม
คืออันนี้มันต้องเซตตัวนิดหนึ่งเพื่อให้แบบเวลาทอดแล้วมันได้กลมเป็นก้อน
อ๋อ
แล้วก็ความแน่น texture กำลังดีทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับ
มานะคะมาลองมาลองชิมที่ร้านโกปีหลังโรงม้านี่นะคะอยู่ที่ไหนคะน้องนัทคะ
อ่าร้านนี้นะครับอยู่ในจังหวัดสุพรรณเนี่ย
อืม
คือถ้าแลนด์มาร์คใกล้ๆ เราจะเรียกกันว่าเยื้องๆกับวัดประตูสาร ถ้าเป็นคนจังหวัดนี้จะรู้จัก แต่ถ้าสมมติบางคนชื่อร้านพิมพ์ยาก search ว่าวัดประตูสารก็ได้แต่ตรงข้ามกันเจอเลย
อืม
แล้วมีที่จอดรถทั้งในตัวร้านและนอกตัวร้านนะครับ
อืม
ริมถนนก็มีครับ ครับ
เปิดปิดวันไหนบ้างคะ
อ่า เปิดวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะครับ หยุดวันจันทร์วันหนึ่ง
อ่า วันนี้ขอบคุณน้องนัทมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าพบกับช่วงทัวร์ทั่วตลาดค่ จัดปลาเลยอ๋อนี่นี่
ซื้อปลาเลยค่ะ นี่คือปลาม้าค่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
อันนี้คือว่า ใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ
ว้าว
ตัวสี่ห้าโลก็มีค่ะ
โอ้โห
อันนี้ขนาดยังเล็กนะคะ ถ้าจริงๆมีเจ็ดแปดโลใหญ่กว่านี้เยอะ
อืม อืม
อันนี้คือปลาเนื้ออ่อน
อืมเราเราก็
จะเป็นค่ะ
เลือกเอาได้เลยใช่ไหมคะที่นี่สดแน่นอน
เลือกเอาได้เลยค่ะ สดแน่นอนค่ะ
อืม
อันนี้คือปลาแดง
อ๋อปลาแดงก็คือปลาเนื้ออ่อน
ปลาแดงค่ะ ชูชีใช่อันนี้จะเป็นเป็นตระกูลดีกว่าปลาเนื้ออ่อนหน่อย
อ๋อ
อันนี้ดีกว่าจะแพงกว่า
อ๋อค่ะอืมได้ค่ะ
ค่ะ
จัดเลยค่ะพี่จัดเลย
จัดเลยค่ะ ชั่งชั่งกิโล
ชั่งกิโล
ค่ะ ชั่งกิโล
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยง
บิ๊กซี
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดค่ะตอนนี้อยู่กับพี่จิราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่กันที่หน้าตลาดตลาดสดเทศบาลสามเมืองสุพรรณบุรีนะคะแล้วเมนูกับข้าววันนี้เป็นอะไรคะพี่จิราคะ
เป็นปลาเนื้ออ่อนราดชูชีค่ะ
ชูชีปลาเนื้ออ่อนค่ะมีอะไรบ้างคะที่เราจะต้องหาซื้อ
ปลา พริกแกง
อืม
ค่ะ แล้วก็มีปลา
ค่ะ
ค่ะ มีใบมะกรูด
ใบมะกรูด
อ่า แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลาโอ้โห
แล้วก็น้ำตาล
โอ้โหมาเป็นกองทัพเลย
ค่ะ
อย่าให้เสียเวลาเลยค่ะเราไปหาวัตถุดิบกันเลยดีไหมคะไปค่ะคุณผู้ชมไปค่ะ
ดีค่ะไปค่ะ ตลาดสดเทศบาล
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
ค่ะ
ยุคนี้
ปลาใช่ไหมคะพี่จิรา
ค่ะค่ะ อันนี้ปลาค่ะตลาดปลาซื้อปลาเลยค่ะ
วันนี้เราจะ จัดปลาเลยอ๋อนี่นี่
นี่คือปลาม้าค่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
อันนี้คือว่า ใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ
ว้าว
ตัวสี่ห้าโลก็มีค่ะ
โอ้โห
อันนี้ขนาดยังเล็กนะคะ ถ้าจริงๆมีเจ็ดแปดโลใหญ่กว่านี้เยอะ
อืม อืม
อันนี้คือปลาเนื้ออ่อน
อืมเราเราก็
จะเป็นค่ะ
เลือกเอาได้เลยใช่ไหมคะที่นี่สดแน่นอน
เลือกเอาได้เลยค่ะ สดแน่นอนค่ะ
อืม
อันนี้คือปลาแดง
อ๋อปลาแดงก็คือปลาเนื้ออ่อน
ปลาแดงค่ะ ชูชีใช่อันนี้จะเป็นเป็นตระกูลดีกว่าปลาเนื้ออ่อนหน่อย
อ๋อ อ๋อค่ะอืม
อันนี้ดีกว่าจะแพงกว่า
ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาหนึ่งกิโลจ้ะแม่จ๋าเอาหนึ่งกิโล
ค่ะหนึ่งกิโลค่ะ หนึ่งโล
<laughs> อุ้ยตัวใหญ่มาก
ค่ะอันนี้ตัวใหญ่เอาหนึ่งโลค่ะ
ตัวใหญ่มาก อืม
อ่าหนึ่งโลค่ะใส่ถุงเลยค่ะ
<laughs> เป๊ะค่ะ
ใส่ถุงค่ะ ชั่งปลาม้าด้วยค่ะ
<laughs> วันนี้ปลาสวย
ค่ะ
<laughs>
ปลาม้าตัวนี้กี่โลคะ
ให้เดานี่น่าจะประมาณ โอ้โหสิบ
น่าจะสี่โล
สามโล
น่าจะสี่โลได้อยู่ หน่อยสามโลกว่า
โอ้ใกล้เคียงสามโลก็อู
สามโลสามใส่ถุงเลยค่ะ
้ นี
แล้วเดี๋ยวกลับมาเอานะคะ
่ ป๋ามากค่ะป๋ามากใส่ถุงเลยค่ะ
ค่ะ ป้าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับมานะคะขอบคุณมากค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเอานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนาน
หลังจากซื้อปลาไปแล้วยังต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกคะ
ซื้อพริกแกงค่ะ
พริกแกง
ค่ะแล้วก็ใบมะกรูดพริกสด
ใบมะกรูด พริกสด
เพื่อจะได้ไปทำเครื่องแกงฉู่ฉี่
อ่าไปค่ะโอ้นี่ไงนี่ไง
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ขา
ขอซื้อพริกแกงสองขีดค่ะ
อ๋อมี
พริกแกงตักใส่ถุงค่ะ
อ๋อนั่นไงมีพริกแกง
ค่ะเขามีพริกแกงและเดี๋ยวเราเลือกเราเลือกใบมะกรูดเลือกผัก
นี่มีมะมะกรูดด้วยแล้วก็พริกอื
ป้าขอตะกร้าหน่อยค่ะ
ม อืม โอ้นี่สดมากเลยนะคะแล้วใช้เยอะไหมคะ
ค่ะ นิดหน่อยเดียวค่ะไม่ต้องเยอะเท่าไหร่
อืมหน่อยเดียว
สีจะได้สวย
อ๋อ เพิ่มสีสันแล้วก็ได้รสชาติด้วย
ๆค่ะ ค่ะตักเลยค่ะตักใส่ถุง สองขีดปลาชั่งกิโลด้วยค่ะ
สองขีด
และเอาใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดที่ไม่ต้องเป็นกำมีไหมคะ
อ๋อเขาเขามีเตรียมไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วแต่ลูกค้าจะซื้อแบบไหนอืม
ใช่ใช่ ค่ะได้ไอ้นี่เป็นเครื่องต้มยำ
อ๋อนี่ไง นี่ก็มี
เอานี่ด้วยค่ะนี่ใส่ถุง
มีทุกอย่างเลยเนาะเนี่ย
ค่ะชั่งแล้วก็ใส่ถุง
ครบครบถ้วนทุกอย่างเลย
ค่ะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ค่ะค่ะใช่ ใส่ถุงเลยค่ะใบมะกรูดวางนี่ก่อนค่ะป้าวางนี่ก่อน ค่ะ
เราเลือกก่อนไหมคะไม่ต้องนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แค่นี้ก็หก
อ๋อสดอยู่แล้ว
ค่ะสดอยู่แล้วใส่ถุงเลยค่ะ ถือไปเลย
โอเค
ป้า ป้า
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เราได้ของครบแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะของครบแล้วเราไป
ค่ะ
ช่วงหน้ากับชิมขโมงโฉงเฉงกันค่ะไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนค่ะหน้าตาดีมากเลย
ค่ะ
นิสัยก็ต้องดีมากๆด้วยแน่ๆ
<laughs>
ชิมได้ไหมคะ
ชิมได้ค่ะ
เอาว
อร่อยิชัวร์
เครื่องแกงอย่างเดียวนั่นก็ฟินมากแล้วค่ะ
ค่ะ อร่อยหรือไม่อร่อย ขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดค่ะพี่จิลา
ค่ะ
อร่อยมากๆ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ชิมขโมงโฉงเฉงอยู่กับพี่จิลาค่ะ วันนี้เราทำฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนถูกไหมคะ
ค่ะถูกค่ะ
แล้วเราจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ก็ตั้งน้ำมัน
น้ำมันแล้วก็มีปลาเนื้ออ่อนค่ะ
น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ปลาเนื้ออ่อน พริกแกง
พริกแกง
อ่าน้ำปลาน้ำตาลทรายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กะทิอร่อยดี
กะทิกะทิอร่อยดี
ค่ะ น้ำปลา
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นพริกกับ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วก็ใบมะกรูดพริกสดแล้วก็โหระพา
อืมอืมอ่าพร้อมแล้วไหมคะ
พร้อมเลยค่ะ
ลุยเลยไหมคะ
ลุยเลยค่ะ
ลุยเลยค่ะ
เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็เปิดเตาแก๊สให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อน
ค่ะ เร่งไฟเลยค่ะ
เร่งไฟเลยค่ะเร่งไฟเร่งไฟ <laughs> เอาให้ร้อนเร่งไฟโอ
เอาให้ร้อน แต่กระทะไม่ร้อนคนจะร้อนแล้วนะ
้ <laughs> น้ำมันนี่ต้องเทเยอะมากแค่ไหนคะพี่จิลาเอาให้ท่วมเลยใช่ไหมคะถ้าไม่อย่างนั้นเนื้อปลาจะ
เยอะเลยค่ะ ใช่ค่ะ มันติดกระทะค่ะ
ติดกระทะนะคะโอ้โห
อ่า
ใช้น้ำมันเยอะมากนะคะสำหรับเมนูนี้ว้าว
มันร้อนแต่ข้างๆ
อืมนี่โอ้อืมควันลอยไกลไปถึงจังหวัดข้างเคียงแล้วค่ะตอนนี้
แค่นี้ก็พอแล้ว
พอไหมคะ <laughs> กินได้เลยไหมยัง
พอ <chuckles> ยังค่ะ
ยัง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 แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องปรุงใส่ลงไปเหรอคะ
ใช่
อ๋อเราต้องเทน้ำมันออกบ้างไหมคะตอนใส่เครื่องปรุง
เท
อ่าปฏิบัติการซาวน่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วพี่จิรานี่ปกติเอ่อทำกับข้าวบ่อยไหมคะ
ทำทุกวันค่ะ เพราะที่ร้านเปิดร้านอาหาร
อ้าว เอาเปิดร้านอาหารชื่อร้านอะไรคะ
ค่ะ ร้านขวค่ะ
ร้านขวคุณผู้ชมค่ะร้านขวเป็นร้านที่ดังแล้วก็อยู่มานานมากในจังหวัดสุพรรณบุรีนะอืมมีโอกาสแวะไปชิมกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะถนน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ในตัวเมืองเส้น
อยู่ในตัวเมืองค่ะ
หอคอยบรรหาร
ค่ะ
สุพรรณบุรี
อืม
ถนนนางพิมพ์ค่ะ
ถนนนางพิมพ์นะคะ
ค่ะ ดูในเฟซบุ๊กของร้านขวก็ได้ค่ะ
อยู่ริมถนนเห็นชัดเลย
เห็นชัดค่ะ
ผ่านไปต้องเห็นแน่นอน
ค่ะ ถนนนางพิมพ์
เป็นอาหารสไตล์ไหนคะ
ทั้งจีนและไทย
ไอ้ทั้งจีนและไทยแค่ฟังก็เจริญอาหารแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โอ้ปลาเราหอมอืมปลาเนื้ออ่อนเราต้องทอดจนมัน
จนมันเหลืองอ่ะ
อ่าโอเคค่ะแล้วก็กลับปลานะคะ
ค่ะ
ปลาเนื้ออ่อนจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นชื่อเรียกความอ่อนของมันเฉยๆใช่ไหมคะ
เนื้อมันก็อร่อยนะคะปลาเนื้ออ่อนใช่ก้างมันจะน้อยปลาเนื้ออ่อน
อ๋อจริงๆมันมันมันชื่อปลาอะไรคะปลา ก็ชื่อปลาเนื้ออ่อนเลยอืมใช่ใช่ก้างมันจะน้อยมันจะกินได้เลย
ค่ะใช่ ค่ะ
โอ้ยหอม มาค่ะ พร้อมแล้ว สุกแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับปลาเนื้ออ่อน แล้วต่อไปเราทำอะไรคะ
เริ่มทำน้ำพริกแกง
เริ่มทำพริกแกง เอาเลยค่ะขั้นตอนนี้แหละสนุก
ขั้นแรกใส่พริกแกงค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดเขาให้ให้มันแตกใช่ไหมคะ
ให้หอมค่ะ
ให้มันแตกให้มันหอม อืม อืม อืม
เติมน้ำปลาค่ะ
ค่ะ เติมน้ำปลาค่ะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลค่ะ อันนี้ก็ชอบรสชาติไหนก็แล้วแต่เราเลยใช่ไหมคะอืม
ค่ะ ค่ะ
กะทิอร่อยด
กะทิอร่อยดีค่ะ
ี โอ้ กะทิอร่อยดีเรียบร้อยแล
อ่ากะทิอร่อยด้
วใช่ค่ะ
ี
ต่อไปก็จะเป็น
ค่ะแล้วก็ใส่ผักค่ะพริกสดพริกแดง
ผักลงแล้วค่ะ โอ้ สีสันของรายการได้เกิดขึ้นแล้วกับ ผักนะคะ
ค่ะ
เติมกะทิอีกหน่อย
จ้ะ
อ่าเพื่อความมันเข้มข้นเกินไปใช่ค่ะ
มันเข้มข้นเกิน จ้ะ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอาเอาปลาลงไปอีกครั้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม อุ้ยหอม
ถ้าไม่ลงก็ราดเลยก็ได้
อืมหอม อ๋อราดเลยก็ได้โอ
ราดเลยก็ได้ค่ะ
้
มันเห็นนะคะ
<coughs> อืม โอ้ สวยงามมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนค่ะ หน้าตาดีมากเลย
ค่ะ
นิสัยก็ต้องดีมากๆด้วยแน่ๆ
<laughs>
ชิมได้ไหมคะ
ชิมได้ค่ะ
เอาอี
อร่อยชัวร์
เครื่องแกงอย่างเดียวนี่ก็ฟินมากแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่ อุ้ยได้เนื้อปลามาด้วย
อร่อยหรือไม่อร่อย ขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดค่ะพี่จิรา
ค่ะ
อร่อยมากๆ หอมกะทิหอมเครื่องแกง
ได้
แล้วปลาเนี่ยก็กำลังดีเลยนะ ความนุ่มความอะไรของเขา อืม ความกรอบความนุ่ม อร่อยมากๆเลย
ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ
ใช่ค่ะอืม นี่ต้องขอบคุณพี่จิรามากๆเลยนะคะ ที่มาทำเมนูฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนแสนอร่อยให้น้ำได้ทานในวันนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่จะขาดไปได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับนมหนองโพ น้ำตาลวังขนาย น้ำดื่มยันฮี และกะทิอร่อยดีมากๆค่ะ วันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะคะ เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับยกโขยงยกขยี้ค่ะ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ